ขำ
นี่นะคะ หัวปลี
ครับผม
หัวปลีที่เพิ่งโผล่มาโอ้โหอลังการมากเลย
ครับผม
นะคะ
ที่เริ่มมานะเริ่ม
เริ่มออกมานี่โอ้โห ไม่เบาไม่เบา
ครับผม
นะคะ
หลายเลยนู่นก็ใช่ฮะนี่
แปลงนี้มันเป็นแปลงที่ดินค่อนข้างจะ โอเคหน่อยนะคะ เนี่ย เริ่มออกปลีแล้วนะคะ
เริ่มออกปี
เริ่มออกปลีแล้ว
นี่เจ๊มานี่ เดินมานี่ ต้นนี้มันจะออกปีเยอะ
นี่ก็ออกปลีอีกแล้ว
ครับผม
นะคะ นี่ก็ออกปลีอีกแล้วเอาปลีใหญ่นี่
ครับเริ่มแล้วนี่เริ่มแล้ว
โอ้ แม่ค้าเขาเข้ามาพี่ไม่อยู่
ครับนี่เพิ่มมา
พี่ยงที่
ต้นนี้เพิ่งจะได้สามหวีอันนี้
สามหวี
ครับผมสามหวี
ดูซิเป็นไงสามหวี
ก็โอเคนะฮะนี่ไซส์นี้เลย
โอ้โห นี่เพิ่งออกมาเหรอเนี่ย
ครับเพิ่งออกครับแล้วก็ต้นถัดไปก็เพิ่งออกครับ
ใหญ่ อันนี้ออกมา
ครับนู่น
มิน่าเขาถึงดูออก
ครับนี่เรียงขึ้นไปเลย5-6ต้นเรียงขึ้นไปนี่ไซส์เพิ่งจะออกฮะ
นะคะ ฉะนั้นแม่ค้ากล้วยนะคะ ถ้าใครต้องการ กล้วยน้ำว้ายักษ์นะคะไร่พัชชาของแท้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ จะทำกล้วยไหว้กล้วยย่าง
ครับ ครับ
ใครต้องการสร้างแบรนด์นะคะ
ครับ
กล้วยย่างเขาต้องใช้กล้วยห่ามนะคะกล้วยห่ามแล้วก็ต้องไม่ฝาดแล้วเนื้อนุ่ม
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็เมื่อค้างคืนก็ยังนุ่มอยู่เลย เนี่ยโอ้โห
พร้อมมีพันธุ์
เนื้อเยื่อเรามีจัดจำหน่ายนะคะ
ให้ ครับผม เนื้อเยื่อครับ พร้อมมีเนื้อเยื่อจัดจำหน่ายครับผม
เนี่ยอันนี้ก็ใหญ่นะ คะ ของแท้ต้องไร่พัชชาเท่านั้น
นี่ครับนี่มีสอง
โอ้อันนี้หลายหวีนะเนี่ย
ครับหลายหวีฮะ นี่เราเอาไว้
อันนี้นี่กล้วยใหญ่นะเนี่ย
10 กว่าหวีฮะ กล้วยใหญ่ครับแต่เราไว้คิดว่าไว้หลายหวีบ้างคือหลายๆรูปแบบอะฮะ
นี่กล้วย นี่ไซส์กล้วยไหว้
ครับ
เพราะใหญ่
ใหญ่ครับ นี่เจ๊เหมือนเนี่ย
นี่นะคะ หัวปลีออกมาแล้ว
ครับผม
ไซส์ต้นนะคะ
เนี่ยดูไซส์ต้นได้เลยครับนี่ครับ
แล้วต้นนี้ขายได้นะคะเขารับซื้อตันละ800 ถึง 1,000
ฮะฟาร์มหมูเปิดนี่เลยครับ
ต้นกล้วยค่ะ
ที่ยังไม่เป็นปลีนะฮะนี่
นี่ยังไม่ออกปลี
ยังไม่ออกปลีครับไซส์นี้เลย แล้วก็ปลูกเสริมรุ่นหลังโอ้ต้นยังเล็กนี่ฮะ
อันนี้ไม่ต้องปลูกบนโคกนะคะ ฝังดินลงไปเลย
ครับผม
เพราะเขาชอบดินร่วนปนทราย แปลงนี้รู้สึกเฮียกุยจะปลูกไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
ครับ
ไอ้อะไรนะ อ้อยแปลงปลูกอ้อย
<laughs> เคยปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังมาก่อน
ค่ะ
ครับแล้วก็มาลงกล้วยเลย ครับ
นะคะแล้วก็หยุด แปลงนี้นะคะ เราปลูกเนี่ยไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ
ครับ
ยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช่ครับใช้ระบบตัดเอาหญ้าครับผม
หญ้าก็ตัดเอานะคะ
ครับผม เออเนี่ยหันไปได้เลยนะ
นะคะยังไม่ออกปลีก็มี
ครับผม
นะคะฉะนั้นถ้าใครมีกล้วยปลูกกล้วยไว้สัก5 ไร่เนี่ย มีเงินใช้เดือนหนึ่ง3-4 หมื่นสบายๆ1 ไร่ก็ได้ตั้งหลายแล้ว
ครับ
1 ไร่ออกมาก็ยังไม่ได้ก็20,000ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์นะ
ครับ
5 ไร่ก็เดือนหนึ่ง เอา หักค่าใช้จ่ายแล้ว60,000 5 ไร่นี่ง่ายง่าย
ครับครับ
นี่เฮียกุยก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรนี่ไปใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็
ก็วางระบบน้ำไปเลย
มีจังหวะ ช่วงครับผม
ค่ะแต่ถ้าท่านมีบ่อมีคลองเนี่ยโอ้สบายเลย
ครับ
นะคะ ปลูกเหมือนปลูกมะพร้าวเลยนะคะเนี่ย นะคะท่านผู้ใดสนใจก็เข้ามานะคะ กล้วยเรามีจำหน่ายแล้วนะคะจัดจองได้เลยนะคะ จะเป็นกล้วยไหว้จะเป็นกล้วยไปสร้างแบรนด์กล้วยทอด
ครับผม
กล้วยย่างกล้วยอบเนยนะคะ
ครับ
เรามีพันธุ์จัดจำหน่ายแล้วนะคะแล้วก็พันธุ์เนื้อเยื่อของเราตอนนี้รากทะลุถุงแล้วค่ะโตเร็วมากสั่งได้เลยค่ะ